เฮ้ยปืนมันมีกระสุนไหมเนี่ย
หนีดิ
มีนะ อันนี้เหมือนจะต้องไปคุ้มกันขบวนรถ
เออ
ใครใครขี่ม้าเนี่ย กูเหรอ เราคนละคันเหรอ
ไหนไม่ใช่กูยังไม่ไปไหน
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
เดี๋ยว จอดม้ากันพี่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ
อยู่ที่เดิมอยู่เลยต้องจุดไฟ
เฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยปืนจะลั่นแล้วนะ ก่อน
เราไป quest ไหนอ่ะ
อ่าลองไปดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เหี้ยเลยเนี่ยหมาชนหมาชนเรียกประกันโอ้ยแม่งยิงกูตายเลย
อ้าวมันยิงมึงตายเลยเหรอเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมันต้องไอ้นี่ได้ดิ
เหี้ยนี่หมากูแค่ไปเฉี่ยวมันเองนะแม่งยิงกูเหลือเลย เถื่อนชิบหาย
เหี้ยโคตรโหด
เฮ้ยมึงเก็บเกลี้ยงเลยเหรอวะ
เก็บของไอ้นี่เลย
รูทก่อนรูทรูท
รูทมาอันเดียวเอง
ได้ได้ปะเฮ้ยห้าสิบเซนก็ยังดีถ้าค่าหมดเมืองเนี่ยได้ประมาณกี่บาท
ว่าโดนล่ากันชิบหายเลยดูละ
เอาศพเอาศพเอาศพไปทิ้งก่อนฮะผมสั้นมาแล้วเหรออ่าเฮ้ยพี่กดกดชวนลูกกูได้ป่ะ session เนี่ยเปิดมาก็ขนศพแล้ว มันมีกี่คนวะทำไมมีศพตรงพื้นอยู่วะ
ก็มีสองมึงไงอีกคนนึง
อ๋อเหรอ เฮ้ยไปสู่สุคติแล้วพี่นำเลยมึงเป็นหัวหน้าแก๊งเฮ้ยไปเก็บศพคนก่อนดีกว่าเก็บศพกูก่อนมันไม่ค่อยดี เฮ้ยใครยิงปืน
กลับไปก่อนไปก่อนนะหรือว่าเราต้องไปกันแล้วล่ะ
โอ้โหเกมแม่งเท่มากเลยนะ เดี๋ยวลูกกูบังคับไม้ยังไม่คล่อง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฉียวเดี๋ยวแม่งยิงกูอีก เฮ้ยอันนี้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย พี่ซัน จะวิ่งอะไรนักหนาเลย มันจดสมุดอยู่ฝนตกอย่างนี้มึงเขียนยังไงวะไอ้เหี้ย ม้ากูอยู่ไหน เฮ้ย ปืนลั่นอะไรลั่นลั่นบ่อยซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลั่นเข้าหัวให้นะเดี๋ยวก่อน
ลั่นไปนี่ ตั้งแต่ลูกลูกมึงอยากจะบู๊แล้ว
อืมบู๊กับลูกกูก่อนเลยเปล่า
พาไปเลยพาไป
ตามมาดีๆ ดูจุดสีฟ้าใช่ไหมตามมา
เอาเฮ้ยมากูไปไหนเนี่ย
อ้าวมึงขี่ม้าอยู่ไหมเหรอ
โอ้โห วิ่งรั่วเลย
พี่จันจอยตีมาดีกว่าไหม เฮ้ยเฮ้ยคนนั้นน่ะ
เฮ้ย
คนนั้นน่ะ
อะไรวะ
คนนั้นน่ะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเรา แต่จริงๆเราปล้นมันได้นะเมื่อกี้
อืมแต่อย่าดีกว่ามา ปืนเราสู้มันไม่ได้นะบางที
วิ่งมีเสียงปืน พี่จันพี่จันมานี่มานี่มานี่โอ้โหหันม้วนกลับไปจะไปบู๊เขาด้วย ไปเพื่อนวันนี้เรามาทำทำกินกันเรามาสร้างตัว
อืม อ้าวเหี้ยเลยเอ้ย
สวัสดีคนดูสองท่านด้วยนะฮะ เข้ามาดูวัยรุ่นทำกิน
ทำไมเหมือนเราวิ่งมาสองคนเลยวะ
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห หมากูก็อ่อนแอเกิน เฮ้ยเหมือนมันยิงกันเองไม่ได้ป่าวะ
เหรอ
พี่ตาลองอยู่เฉยๆดิถ้ายิงตรงตรงตัวกันไม่ได้ เขามาด้วยกันมั้ง เอาได้นี่
โอ้โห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 เต็มเต็ม อุ้ย
นี่กูต้องเก็บพยานสองคนป่ะวะ
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูกูกลับมา
โอเค ไปไปไป พี่ซันห้ามปากโป้งเลย
อุ้ย ป้าหนูเป็นผู้หญิง
วิ่งไปนี่เพื่อน
เดี๋ยว
กูได้สาวมาคนนึง
หิวหิวขึ้นหลังม้าเลย
อ้าวตายเลยเหรอ เอาไป
เจอคนเจอคน อ๋อ ไอ้ป้าชื่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอ
เหรอไม่ได้แดง
เออ
มีอะไรเพื่อน
ชนชนไอ
นี่นี่เรามันกองโจรด้วยว่ะเฮ้ยจระเข้ไอ้เหี้ย วี่มึงจะพากูมาฆ่าใช่ไหม
ใช่จระเข้
เออ เอ้ยมันจะไปทางไหนได้บ้างวะ
อ่ะ ว่ายน้ำแข่งกันปะล่ะใครไม่โดนจระเข้แดกชนะ
โอ้โห
ที่ไหนละ แล้วถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นก่อนม้ามันจะตามเรามาปะวะ
ตามตาม
มันไปยังไงอ่ะ เอาติด
จอดม้าก่อนจอดม้า เฮ้ย เฮ้ยม้ากูจมแล้ว
ไปแล้วกู
นี่ม้าน้ำ
อยู่ไหนกันนะ ว่ายน้ำกันเหรอ
เฮ้ยมันวิ่งบนน้ำได้ไหม
อ้าวไอ้กูลงม้าแล้วด้วย เฮ้ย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 ม้ากลับมาก่อนเฮ้ยมีจระเข้มาหากูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นเนื้ออ๋อไม่มีไม่มี
มันจะไม่มีอะไรเหรอ
ไม่รู้ลองไปเดี๋ยว
ป๋า
จะไปเดี๋ยวจะให้กูจะให้ปลามัดไป
มันเป็นการฆ่าที่อนาถมากเลยนะอุ้ย อ่าอนาถแท้ เจอมาที่
วี่เขาไม่ว่ายกลับมาแล้วเฮ้ยไปยุ่งเลย
ดูก่อนดูก่อนมีอะไร
เหี้ยม้ากูถีบลูกกูตาย
แล้วก็มาเกิดไกลอีกแล้วใช่ไหมนะ
นู่นหาดิหาโอ๊ยโอ๊ยแล้วหมาพี่สันมาทีอ้าว หมาลูกกูลงไปแล้ว ตามพี่โอเคทำเลยเพื่อน
มันแป๊บนึงให้เก็บศพ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลงว่ามันเป็นปุ่มวิ่งตลอดไงอาสอง
โอ้ยมีรอยเลือดด้วยอ๋อ ได้
กูได้กบมาตัวละ
ได้อะไรมากินนะวันเนี้ย <laughs> นะ
ได้กบมาตัวแล้ววันนี้
อ๋อเออดีดี
อุ้ยมันจะยิงหนู เอ้า
อ๋อนี่ไงเพื่อน
อะไรเขาบูกันวะ
ป๋าช่วยด้วย
ฮะอะไรป้ามาแบบไร้มนทินกลายเป็นฆาตกรอีกแล้วกู
อ้าวม้าก็หนีเราไปหมดแล้วตอนเนี้ย
พี่จันระวังไอ้นี่ไว้นะระวังไอ้คนนี้ไว้นะไม่รู้มันจะยิงแต่ เอ็น พี ซี ป่ะนะ
คือ ตาย
โอ้
ตุยเย่เลยเด้อ ไม่เป็นไร
นี่สุดยอดสุดยอด วันนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไป
กูไม่เห็นมึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กูเห็นมึงอยู่เนี่ย ให้ยิงเรียกไหมให้ยิงเรียก
เอ้ยเออวะ เอามึงเป็นจุดแดงอยู่นี่วะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นประกันเกียร์ให้ ไอ้หนุ่ม
เล่นกันแล้ว
แม่สาวขับให้มันระวังหน่อยสิจ๊ะ
ครับ
อืมเออ
ค่ะ
เอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย มีเชือกเหรอ
ไปไปไป สิบเอ็ดเซน อย่างน้อยพวกนี้มันก็ยังได้เงินว่าเฮ้ยพี่เข้าไปบ้านบ้านใหญ่เลยปะล่ะ
เออบ้านใหญ่ดีกว่าวะ เอาไงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยผมล่าลุงลี่
นี่ไงล่ะไอ้นี่ไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้
ลุง ตาย
พอดื่นเนี่ยจะอยู่ด้วยกันน่ะมันใจมันต้องมัน
เอาไป
เรื่องใจเนี่ยมันต้องมันสำคัญไม่ใช่เห็นจังหวะกูเผลอไปยิงเขาแล้วมายิงหลังกูยังไม่เอา